เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battleground ที่ค้างหน้าจออยู่หามาแล้วอ๋อเพราะมันเจอคู่แข่งเลย เออหลังจาก patch ใหม่มาเนี่ย Battleground เนี่ยเจอคู่แข่งเร็วมากเลยนะ เนาะ มี quilboar ตาม ตามกฎจริงๆ อีริดันสตรอมเลดจะเก่งไหมนะ ผมว่าผมเอานอตตัวหมูดีกว่า defense เยอะๆ หา quilboar เยอะๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุกไปหยิบ น้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ พูดได้คล่อง อะไรเนี่ย ยังมีคนหนึ่งไม่เลือกอีกเหรอ อ่ะ ถ้าไม่เลือกก็บังคับเลือกให้เลยบ๊อบ โอเคครับ เจอเจ้านี่
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว
โทเค็นก็ไม่เลวนะ
พร้อมจะเริ่มหรือยัง
เนาะ โทเค็นก็ไม่เลว โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ตีเป็ดมันซะเลย เจอเจ้านี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้สนแล้วว่าแบบเกมนี้มีอะไรบ้างแต่เกมนี้มีควิลบอล
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
วิญญาณธาตุมาหลอกเครื่องจักรและก็มังกร หยิบเนี่ยมาไม่น่าจะแพ้ใครเลยอะ เพราะว่าถ้ามีปีศาจหยิบแบบนี้มามีความพ่ายแพ้ได้อยู่
เมื่อกี้สุดยอดเลย
นี่มัน double คิวควิลบอล
กดดันต่อไปนะ
ไม่เอาอะ refresh หาสองดาวเจ๋งๆดีกว่า โอ้เจ้าเนี่ยแอบได้ เอ้ย แอบได้อยู่นะ หรือว่าเมอร์ล็อกดี ผม freeze ดีกว่า มันดีเกินไป มันดีเกินไปอ่ะ ผมเล่นเมอร์ล็อกได้เลยนะเนี่ย
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
นะ มา คุณเมีย เอ้า ไม่เล่นอะไรด้วยหรอ หรือว่าเขาเลือกที่จะกดความสามารถฮีโร่ไป เขาอาจจะไม่ได้โทเค็นก็ได้นะ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
ไป ไป attack เยอะ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
เมอร์ล็อก ไว้ให้มันเลียวให้มัน refresh มา ผมขอ refresh ทีนึง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแย่นะเจ้าเนี่ย ฟีดไหมฟีดก็ได้ อย่างน้อยก็การันตีตัวเนี้ย
ข้าจะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
แล้วผมหยิบมาโยนลงไปใช่ไหม แล้วผม refresh ได้ทีนึงหาได้อีกตัวหนึ่ง
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
โอ้โห เอามันกั้มเหรอครับ โอเค เอามันกั้มเหรอ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
มีความเป็นเมอร์ล็อก มีความเป็นเมอร์ล็อก ทีมมีความเป็นเมอร์ล็อก อย่างนี้สวยอยู่ โอ้โหแท็กอย่างเยอะ สิบสอง หัวหน้าอย่าเพิ่งตายแล้วกัน หัวหน้าอย่าเพิ่งตาย นี่มันอยู่ในยุคของ quilboar จริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมเล่นเมอร์ล็อกได้เยอะ หรือว่าคนอื่นมันหยิบ quilboar กันเยอะ ผมก็เลย หาเมอร์ล็อกค่อนข้าง อุ้ยนี่ก็ quilboar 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 เป็นคนเดียวเลยนะที่แบบว่าขึ้นว่าเมอร์ล็อก <laughs> อะไร สวย เชิญเล่นควิลบอลกันได้ตามสบายเลยครับ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ผม เมอร์ล็อกแล้วกัน หาง่ายดี ให้ควิลบอลฮะ แต่ว่ามันต้อง เล่นกับควิลบอลไง เอานี่แล้วกัน ไว้ตรงนี้ เออ เพราะว่าผมอยากให้เมอร์ล็อกมันตายกันก่อนอะ พลังชีวิตมันน้อยด้วย อยากให้ใช้การ buff อันนี้ให้ได้เยอะที่สุด ถ้าสมมติไว้หลังๆ แล้วมันตีเจ้านี่ก่อนเนี่ย attack มันจะหายไปเยอะมาก การฆ่าศัตรูก็จะด้อยลงไป เดี๋ยวมาวัดตาหน้า <coughs> อย่างน้อยเรามีเจ้านี่พลังพลังโจมตีเยอะมาก แล้วก็พลังชีวิตก็ไม่ได้แย่ แล้วก็มีตัวตายเกิดตายเกิด ถ้าศัตรูโทเค็นเยอะๆ เจ้าเนี่ยจะขยี้ได้เยอะมากเลย เนี่ย เขามีจำนวนน้อย ถ้าจำนวนน้อยก็เราก็ได้อยู่ ไม่ตายด้วย เขาได้บาดเจ็บไปสองอัน โอเค ตูม มีรวมทองไหม เพราะว่าผมมีอยู่สองคู่
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เอชพี เอช พี เหรอ น่าสนเหมือนกันนะ ผมว่าผมอยากอัพดาวตานี้ด้วยไง วิธีที่พอจะทำได้หรอ อ๋อ นี่ไง ผมขาย เล่นเจ้านี่ไป
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกันเอาทองไปนะ
ขายแล้วก็อัพครับ โอเค คือ buff เอช พี นั่นแหละ แล้วก็ได้อัพดาวด้วย เพราะอย่างที่บอกผมมีสองคู่ ถ้าผมได้รวมคู่มา ผมอาจจะหาห้าดาวที่แบบ มีประโยชน์ ทันทีเลยก็ได้ และการมีสองคู่ที่ดีมาก ผมอาจจะ หาห้าดาวได้สองตัวในตาต่อไปเลย อย่างน้อยเราก็มี refresh ฟรีหนึ่งทีอยู่ละ ของเขาวิญญาณธาตุ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ของเขาวิญญาณธาตุ กันลองดู นี่ซัดกันเอง โอ้ โหมันตีก่อนเมื่อหลอกผมหายไง ร้ายจริงๆ อ๋อค่าดาวเยอะไม่ได้ ไม่เป็นไร โดนมาหกนะครับ ขอทน อย่างน้อยผมสี่ดาวอ่ะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจเจอที่โหลด้วย เผาควิลบอลผมดีเฟตฟรีกัน อ่าหลวมทองเห็นไหม ต้องอย่างนี้สิ อือหือ โฮ้ยแต่ละประเภทเหรอ เฮ้ยโอเค อุ้ย รวมทอง เอา แต่ละประเภทเหรอ เพื่ออนาคต โยนไปก่อนสแตทมันเยอะ อย่างเงี้ยแหละ ผมต้องหาผลึกเลือดมาละ มันจะได้ buff กันได้แบบดีๆสักที โอ้ยตีอย่างเงี้ยตีดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าเจ้านี่ยังไม่ตายด้วย <laughs> ไม่ตายหรอก <laughs> ไม่ได้ตัวเดียวกัน โอเค
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
แล้วผมจะหา บัตรเจมอย่างโอ้คนละเผ่าเหรออุ้ยยิ่งน่าสนเข้าไปใหญ่เลยมันไปด้วยกันได้นะเนี่ย แต่ว่า ถ้าผมจะทำผมต้องทิ้งมาหลอกไง แล้วผมจะทิ้งตัวไหนอะ ตัวนี้ ผมอยากได้แบบอะไรที่มันหาบัตรเจมง่ายๆอะ <laughs> ได้ใช้คู่กับเจ้านี้ได้ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งสองสามสี่เผ่านะ เออ นี้อยู่หลังเลยดาวมันเยอะ อยากซัดเขาได้ดาวเยอะๆ เดี๋ยวเม็กเออเม็กหกดาวดีๆก็มีเดี๋ยวค่อย เอาเจ้านี่มา รอไว้ก่อนแล้วกันดูว่ามันจะเก่งไหม X Game Ton Curse หลังจากที่เล่นผลิตเลือดใส่มันก็จะได้บวกหนึ่งหนึ่งให้กับแต่ละเผ่า ซึ่งถ้าเรามีหลายๆเผ่ามันก็ไปได้ดีกับ lightfang เหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วเจ้านี่ก็เป็นมังกรที่ดีที่สุดด้วย ถือว่าผ่านแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวหาวิญญาณธาตุดีๆ buff โอเค ยิ่ง buff เยอะเท่าไหร่ผมยิ่งรู้ได้เยอะขึ้นเท่านั้นว่าผมควรจะ ผมควรจะเก็บมาล็อกตัวไหน เขาตีไม่ดีเลยอะ แต่เราก็ตีก็ไม่ได้เยี่ยมเหมือนกัน มิสแทร็กเหรอนี่คุณกำลังจะไกด์อะไรผมอยู่หรือเปล่าฮะกำลังจะไกด์ให้ผมแบบเล่นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า โอ้สิบห้าหรือหนึ่ง
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
อืม ฮึบ วิ วิ อย่างน้อยมันก็ buff บัตรเจมให้เหมือนกันนะไม่เอา เอาที่มันแบบดีกว่านี้ อ่า ถ้าโจมตีก็จะได้รับบัตรเจมอันหนึ่งอ่ะ เรายังมีเวลาให้ refresh หาอยู่ โอเคอันนี้ได้อยู่
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
ใส่ให้ ไว้หลังเลยแล้วผมถือเจ้านี่ไว้บนมือดีกว่า เผื่อเจอ lightfang อีกตัวหนึ่งหรือว่าเจอเจ้านี่อีกตัวหนึ่งก็ สามารถรวมเป็นสีทองได้เลยหรือเจ้านี่ก็ได้ได้หมดอะ ตัวไหนก็ได้ที่ ที่มีอยู่แล้วอะ ผมสามารถเล่นเจ้านี่รวมเป็นทองหาหกดาว ยอมมีบอร์ดน้อยกว่านิดนึง เอช พี ผมยังเยอะอยู่ ยังแอบปลอดภัยอยู่ หรือมันไม่
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
work ก็ไม่รู้ โอเค มัน buff ให้แต่ตัวนี้ ก็เจ้านี้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนก็เอาตัวนี้ออก แอบสวยนิดๆเดี๋ยวเราแพ้นะเนี่ย แต่เราตัด Attack สูงของเขาได้ ที่เหลือก็คือว่าเราจะลดดาวได้ขนาดไหน ไม่มีโอกาสแล้วเนาะ เฮ้ย จะบอกนะว่าเจ้านี่จะไม่ได้ใช้บัตรเจ็บ <laughs> จะคุณอดนะ คุณอดบัตรเจ็บนะ คุณอดนะ มันก็คงไม่ได้ไมค์ขนาดนั้นหรอกนะคุณดัตเซอร์
ยินดีต้อนรับกลับมาข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
เจอศพ เจอศพเหรอ เพิ่งตายตามเมื่อกี้ด้วย พิษน่าสนใจ ผมอยากได้ตัวที่แบบมันซ้ำกับที่ผมมีอยู่อะ อันนี้ขายแล้วได้บัตรเจมแน่ๆ สองใบด้วย
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ใส่พิษให้
เฮ้ยระวังหน่อย
เดี๋ยวลองดูสิ
ข้าอาบแดดอยู่
ได้มาสองใบนะ ผมใส่พิษให้กับเจ้านี่ด้วย เฮ้ย ไอ้นี่วิญญาณธาตุที่ดี เป็นวิญญาณธาตุที่เยี่ยมเลยล่ะ ผมเล่นอย่างนี้จะดีไหมนะ มันเป็นวิญญาณธาตุที่ดีอ่ะ
สงบในกุหลาบ
เดี๋ยวลองดูสิ เออ ใส่กับทุกเผ่า เออ ใส่กับทุกเผ่า
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
แล้ว lightfang ก็ buff ให้อีก การมี lightfang ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แอบไปได้ดีกับเจ้านี่ ท้องตีหลายครั้งเลยแหละกว่าเจ้านี่จะตายอ่ะ โอ้โหแทงได้เยอะมาก แทงนะ อืม คู่กับ lightfang แล้วโหดเอาการ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
อ๋อมันมอบหนึ่งหนึ่งแต่มันไม่ได้ใส่บัตรเจม อันนี้มัน trick นิดนึงเนาะ ผมอัพดาวดีไหมตานี้ ยังไงก็รีฟรีอุ้ยเจ้านี่ เมื่อจบ turn อุ้ยอันนี้ก็โอเค buff ให้กับทุกตัว แล้วเจ้านี่พอมันได้ buff มันก็ buff ให้กับทุกตัวอีกก็แอบเป็น combo หน่อยๆนะ แล้วเจ้านี่เล่นอะไร quilboar น่ากลัวพอศัตรูเล่น quilboar ผมกลัวจริงๆนะเนี่ย อะไรอะเอาอะไรออกเดียอยากเอาไม่อยากเอามาหลอกพิษออกเลยอะ Elemental อ่ะมันน้อยไปเนาะผมว่า stat มันน้อยไป แต่ถ้าเราเอาออกตอนนี้มันก็การ buff มันก็จะช้าลง เพราะว่า lightfang มัน buff ให้กับเจ้านี่ไง แต่มันไม่ได้ buff ให้กับ Murloc สองตัวนี้ ขอโทษ ขอโทษ ขัดใจไหม โอ้ lightfang อีกตัว แล้วก็เจ้านี้ด้วยโอเค
ข้าจะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
แต่เจ้านี้ก็เป็น quilboar มันอาจจะแบบ ทับๆกันหน่อย มันเล่น quilboar หรอ ผมไม่รู้จะไว้ตำแหน่งยังไงเลยนะเนี่ย ผิดไว้หน้าดีกว่า มันคงมีดี วาย Shield ถอนค่อนข้างยากเหมือนกันถ้ามันเล่น quilboar นะผมมองว่าแบบมันไม่ค่อยมีตัวไหนที่เป็นแบบนั้นไง อืมใช่ถูกละเล่นอย่างนี้ละ ได้บัตรเจม ทุกครั้งที่ตีได้บัตรเจมมีหน้าล่ะ ตีกี่ทีเนี่ยตีสี่ทีเหรอมหาวายุพิโรธ <laughs> โกรธจัดเลยเหรอ เราก็พยายามตีสองทีอยู่นะ ทีนี้ก็ห้าสิบห้าสิบว่าเราจะลดดาวสี่ดาวได้ไหมไม่ได้ ก็โดนเต็มเต็มอ่ะ อันนี้เจ็ดอันนี้เป็นสาม เอื้อ ร่วงเลย เข้มนักเหรอ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
เก๋าเหรอ <laughs> ถ้าผมเล่นเจ้านี่มามันคือ lightfang เลยนะ ผมเปอร์เซ็นต์แพ้ก็สูงอยู่เหมือนกันเอามา ใจสั่งมาครับว่ามันต้องรวมทองได้บ้างแหละ ไอเนี้ยเป็น mech ที่ดีที่สุดเลยแต่ว่ามันช้าไปแล้วเนาะ ช่างมัน ผมไว้อย่างเงี้ยแหละ อันนี้คือรอรวมทองอย่างเดียวเลยครับ ส่วนเจ้านี่ก็ เป็นโล่ป้องกันไปซะแต่เจ้านี่เล่น Elemental ผมว่าเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะดีเหมือนกัน อันนี้ buff ให้กับทุกคนแล้วเจ้านี่ก็ buff ให้กับทุกคนอีก ก็คือเนี่ยสองอันนี้เป็นสี่ ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะแต่ก็พอทำอะไรได้บ้าง มัน buff ช้า กลายเป็นว่า Lightfang นี่ buff ช้าเลยอะ เพราะตอนเนี้ยถ้ามี quilboar นะ stat มันจะ over มากๆเลย เผามันโกงไป มันเร็วไปนิดนึง
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ผมได้ lightfang ค่อนข้างไวนะ แต่ผมสู้ stat เขาไม่ได้เลยอะ นี่แหละความแบบ ความเหลื่อมล้ำอะของเผ่าเลยครับ ความเหลื่อมล้ำของเผ่า คุณเกี่ยวหัว โอเค เราชนะ ใสๆ โอเค ติด top four ละ <laughs> กับทีม lightfang ครับ แล้วเรามีแบบตัวรวมทองพร้อมเนี่ย มีอยู่สามคู่เนี่ย แต่อยู่บนมือนะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ไม่มีเหรอไม่เป็นไรผม refresh ฟรี
กดดันต่อไปนะ
ผม refresh ได้เยอะ จะหาเจอไหมเนี่ย จะเจอไหมเนี่ยพวกเนี้ย นะ ขอหน่อย ขอหน่อย แล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไง จริงเจ้านี่ก็ buff ได้เยอะถ้ามีเจ้านี่อยู่ อ่า ได้แล้วเห็นไหม โอเค
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
แต่ลอง refresh ดูก่อน
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ในแสงควบคุมโทสะ
ถ้าได้ lightfang ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะ เฮ้ย อย่างเงี้ยแหละ เพราะว่า buff สี่สี่ แล้วนี่ก็ buff อีก <laughs> ถ้าผมหามันเจออีกนะ แล้วมันรวมทองลงมาในสนามได้นะ หนึ่งตาผมเนี่ย stat น่าจะเยอะเอาการ แล้วเจ้านี่เล่นอะไร quilboar ผมว่าเจ้านี่ขึ้นต้นดีที่สุดละ ผมว่าพิษอะ quilboar ค่อนข้างแพ้พิษนะ แต่ถ้า stat เขาเยอะมากผมก็ไม่ไหว ไหวไหม เขาแรงอยู่ เขาแรงมากเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่แรงอยู่ จริงดีนะ ยังไม่ตาย ผมต้องให้พิษอะมาสอยเจ้านี่ให้ได้อะ เออ พิษต้องมาสอยเจ้านี่ให้ได้อะ แล้วจะสวยเลย ให้ผมว่าผมผมไม่แพ้แล้วอะ เออ <laughs> พิษต้องมาสอยเจ้านั้นให้ได้ มันแพ้พิษ quilboar อะ stat มันเยอะจริง โอเค เรายังอยู่ในเกมอยู่ ตัวตัวละ ตัวตัว
เมื่อกี้สุดยอดเลย
แต่เจ้านี่คือคนที่ผมแพ้มาตานั้นอะ
กดดันต่อไปนะ
มันแข็งแกร่งมากเลยอะ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมหาแต่ตัวรวมทองแล้วล่ะ
เจ้าทำ triple ได้นะ
รวมทอง
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ไหนดูซิได้ตัวนี้ไหม จะได้รวมทองอีกตัวนึงไปเลย ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาเองอ่ะ ไม่เจอ เอาอะไรมาก็ได้ หมดโอกาสละผมไม่เจอละ อ่ะไม่เป็นไรแพ้ผมก็ไม่เสียใจเลยอะตาเนี้ย
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมแพ้ผมไม่เสียใจเลยอะ <laughs> มันก็บัฟแบบร้ายๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสองตัวนี้เป็นสีทองไวกว่านี้นะ stat ผมจะคูณสองเลยอะ แต่อย่างนี้ผมก็ไม่ติดนะ ถือว่าเป็นมีความเป็นไปได้อยู่ว่า quilboar เนี่ยมันเล่น มันเล่นแบบหลายๆเผ่ารวมกันได้เออมันเปิดโอกาสให้เล่นได้อยู่ จนนี่ก็ buff จนนี่ก็ buff จนนี่ก็ buff buff <laughs> ไปกับทุกคน แต่ไม่น่าไหวหรอก stat เขาน่าจะเป็นร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นร้อยโดนพิษเราปั้งจบแล้วหนึ่งตัว เราพยายามฆ่าไงก็สู้ stat เขาไม่ไหวแล้วเนาะ stat เขาเยอะไปอะ บัตร gem อะปัญหามันอยู่ที่ว่ามันมีบัตร gem ค่อนข้างเยอะ โกงนัก แพ้ครับผม เออ combo เขาโหดจริงๆ แล้วเขามีเจ้านี้ด้วย ผมมีอยู่บนมือเนี่ยรออยู่เนี่ยขอยืมได้ไหมรวมเป็นทอง ถ้า stat ผมมากกว่ามากกว่านี้นะผมว่าผมชนะเขาได้ แต่บัตร gem เขาเยอะไป ถือว่าเป็นตาที่สนุกครับ ก็อย่างที่บอกมันมันเล่นหลายๆเผ่ารวมกันได้แล้วอะเพราะ quilboar มันก็มีความสามารถ buff ให้กับคนอื่นแต่มันต้องใส่ มันต้องใส่บัตร gem ให้ ข้อเสียพวกมันก็มีแค่นั้นแหละ เพราะว่าเผ่าที่มีบัตร gem ให้มันก็มีแค่ quilboar เหมือนกัน จะเล่นให้ดีเหมือนเราต้องมี quilboar สองตัวขั้นต่ำอะ ไม่ก็แบบ cycle หรือต้องหาตัวที่ให้บัตร gem เยอะๆ จริงๆเจ้านั่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะห้าดาวที่แบบว่า buff แล้วก็ให้กับเผ่าอื่น แต่ก็พอ พอมีความเป็นไปได้ว่าจะเล่นได้เหมือนกัน สนุกดีครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะทุกคนสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชมนะ แล้วก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม